เงินไม่สามารถซื้อหัวใจผู้ชายคนนี้ได้ครับ ล่าสุดครับลูก้าโมดริชปฏิเสธข้อเสนอ 200 ล้านยูโร จากอัลฮิลาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่ออยู่ต่อกับเรอัลมาดริดเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปดูเลยครับ ล่าสุดครับเจียลุก้าดิมาซิโอนะครับเป็นผู้สื่อข่าวจาก Sky Sport ที่มีความน่าเชื่อถือได้ครับ ก็มีการออกมารายงานข่าวว่าสโมสรอย่างอัลฮิลาลนะครับทีมในลีกของซาอุดิอาระเบีย ได้ยื่นข้อเสนอนะครับจำนวน 200 ล้านยูโรครับเป็นข้อเสนอที่ยากจะปฏิเสธเหลือเกินครับมาให้กับลูก้าโมดริชเพื่อดึงตัวโมดริชไปร่วมทีมครับ โดยสัญญาฉบับปัจจุบันของลูก้าโมดริชครับกับทางเรอัลมาดริดมันก็กำลังจะจบลงในช่วงของซัมเมอร์นี้แล้วด้วยแหละครับ แต่อย่างไรก็ตามครับในรายงานของดิมาซิโอครับก็บอกว่าลูก้าโมดริชในเวลานี้ครับปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วละครับโอ้โหโคตรเสียดายแทนลูก้าโมดริชเลยครับ สำหรับสัญญาฉบับใหม่ของลูก้าโมดริชกับทางฝั่งของเรอัลมาดริดครับในรายงานข่าวก็บอกว่าตอนนี้ครับได้ตกลงกันได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตามยังไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการครับแต่ก็เชื่อว่าคงจะไม่น่าจะมีปัญหานะครับสัญญาฉบับใหม่ของลูก้าโมดริชกับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดครับ โดยลูก้าโมดริชครับก็เป็นนักเตะรายที่ 3 แล้วนะครับที่ปฏิเสธข้อเสนอก้อนโตของทางอัลฮิลาลนะครับก่อนหน้านี้ก็มีลีโอเนลเมสซี่ที่ปฏิเสธไปครับเช่นเดียวกันครับรายล่าสุดก่อนจะเป็นลูก้าโมดริชก็เป็นทางโรเมลูลูกากูครับ โดยในรายงานข่าวก็บอกว่าเป้าหมายต่อไปของอัลฮิลาลครับจะเป็น 2 นักเตะของเชลซีครับคนแรกครับเซนเตอร์อย่างคาลิดูคูลิบาลีและอีกหนึ่งคนครับก็เป็นทางฮาคิมซีเยกเลยครับที่อัลฮิลาลอยากจะได้ตัวไปร่วมทีม ก็ต้องบอกว่าโคตรสุดยอดนะครับสำหรับผู้ชายคนนี้นะครับกาลเวลาไม่สามารถทำอะไรเขาได้จริงๆครับอายุปัจจุบัน 37 ปี แต่ยังเล่นเหมือนวัย 20 ต้นๆครับล่าสุดนี้ก็พาทีมชาติโครเอเชีย ผ่านเข้าสู่รอบชิงยูฟ่าเนชั่นลีกในค่ำคืนวันนี้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ใครก็ทำได้นะครับปฏิเสธเงิน 200 ล้านยูโรครับลองนึกภาพดูครับถ้าคุณผู้ชมได้ข้อเสนอมา 200 ล้านยูโร แล้วคุณเป็นลูก้าโมดริชนะครับคุณจะไปอยู่กับอัลฮิลาลหรือเปล่านะครับโอ้โหถือว่าเป็นการตัดสินใจที่สุดยอดมากๆครับของทางลูก้าโมดริชครับเพื่อนๆเลยครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับผู้ชายคนนี้ครับที่มีความจงรักภักดีกับสโมสรเรอัลมาดริดอย่างมากๆครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันหน่อยครับแล้วดูคลิปนี้จบแล้วครับอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดไว้ด้วยกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาเยอะๆครับและที่สำคัญครับกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ